ได้ได้ เร็ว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  โอ้โหเร็วอ่ะ ได้ ไม่ไม่น้องมันน้ำ
หลัง
นี่ได้ไหม นี่แล้ว
ลูกมาทำตามฝันที่หวัง
อยู่ยัง
ว่าไงตัวเล็ก
ป่าครับป่าป่า
เฮ้ย ลูกหินไม่ทันขึ้นมีของเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตานี้ที่เราเกี่ยวทะลุลูกตานี่หว่า
เฮ้ยระวังนะเว้ยมันจะหลุดนะเว้ย
ตานี้ที่เราเกี่ยวลูกตาไปห้างนี่
ติดแบบนั้นมันจะหลุดนะเว้ย
อ๋อสองตาไม่ต้องห่วง
เอ๊ะโซ่ตานี้เราเกี่ยวว่าไอ้เกี่ยวลูกตาไปห้าง
อ๋อ
กินทั้งสองเลย
<coughs> เก๋าลิงครับเก๋าลิง
สองตาไม่ต้องห่วงกูอัดเกือบตายข้องเมื่อกี้ขาดไปตานึงอะหัวเสียมอะ
ตัวเล็กอัดหินครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ระวังตัวลอยนะเว้ย <laughs>
ได้ได้ขึ้น
มีของใช่ไหม ข้าว่าแล้ว อัดหินหลังหินมันต้องมีของ มันต้องมีของสิครับจ้า อุ
จะมัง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 
้ย
จะมังจะมัง
ได้นะ อืม เอาต่อเลยต่อเลย
เนี่ยมันเป็น แบบนี้
นี่ไหม
มันเลย
มันกับปลา
มันไหนนะ
ใช่ อาทิตย์อาทิตย์
อ้าว
แต่แน่นอนนะเป็นปลา
อ้าว
แล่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 
เออ โอ้ ดึงกิดว่าไฟวิบวับวิบวับเลยอ่ะ
แต่ก็โคโยตี้แบบนี้เรือ
<laughs> คิดว่าปลาอะไร
เพื่อเตรียมกับ
อวดเสียมมือ
ฉายแล้ว
โอ้ ปี
รู้จักกันถึงไงครับ
โอ้ยฝีมือนัด พัฒนา
รู้นู่นมาแล้วมาแล้ว
เที่ยวทุกมุมมุมมุมนี่เลยที่ว่าบางทีใกล้บางทีใกล้มองไม่เมื่อไปตับเล่นบางทีนักข่า ใช่ครับ
<laughs>
อ๋อ
โอ้ยใหญ่นัด
มาแล้วพูดเตรียมยัก
ใหญ่นัดใหญ่นัด
โอ้ย
โอ้ย ใหญ่นัดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
อืม
โอ้ยจะบ้างจะบ้าง
โอ้ยติดเหยื่ออ่อนนะระวัง โอ้ยมาดูไกลๆดิ อ้าย เออต้องแบบนั้นเลย
โอ้ยไม่ติดเลยดอก
ต้องแบบนั้นเลย ต้องชุบสักที
น่ารักครับน่ารัก
มัน
อืม
แต่มันดูสักที่
เฮ้ย
เดี๋ยวใครติดได้หรอ
หมอมิน
ที่ใส่มุมนี้น่าจะขาด
ฮะ อะไรนะ
กำลังดึงอยู่เลย
ฮะ
ดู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 นี่ดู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 น่าน่ะน่ะน่ะ
อืม โอ้มันเหลาไหมมันเหลาไหม
มันครับ
ไอ
หาทิพหาทิพ
อ๋อ <laughs>
เอ้ยเบ็ดเบอร์ห้าอย่างล่าเลยเหรอ อ๋อ อืม เออเลยกันเบอร์ห้าอย่างห่างน้อยนึงเหรอเอ้ยเหมือนเจ็บจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรากำลังมาซะ
ฮะ
มาแล้วครับ
โอ้อะไรอะไรอะไร
โอ้ย
อะไร
อ้ายสุดยอดไปเลยไอ้บ้าว ไอ้บ้าวมึงสุดยอดไปเลยไอ้บ้าว
อะไรอะไร
อืม อุ้ย ไอ้ท่านผู้ชมไซส์สามขึ้นทั้งนั้นครับ ไซส์สามทั้งนั้นเลยอุ้ย
อาย
อ๋อ
โอ้ คืนคืนเอามินตัดไปลงนิดนิด
ไม่มุนอันนี้
หมายมุ่นหมายมุ่น
นี่มาอ่ะ
เอา
แต่ดู แต่ดูเดี๋ยวดิอย่าบัง
หมดแล้วบ้าว
หมดแล้ว
อ๋อเอาละเอา ไม้นี้สามรอยตาได้งามงามวันนี้ก็เอาแล้ว อย่างอีกสามรอยตาเลยเศร้ากันวันหนึ่งไง
ตั้งแต่ตีสิบเนี่ยตั้งแต่ตีสิบเนี่ย
ก็แต่แจ้งยันมืดอีกวันแล้ว
เออ
ค่ำลงอีกคน เสียงลมพัดผ่าน แสงไฟบนถนนมันส่องใจคนโดดเดี่ยว
เอาพ่อพ่อพ่อ